ก็ได้โบนัสนิดหน่อย ก็เลยอยากชวนพวกแกมากินขนม
แล้วได้มาเท่าไหร่เนี่ย
ซื้อรองเท้าฉันข้างนึงยังไม่ได้เลยอ่ะ เออออน เอางี้ไหม เธอมาทำงานขัดรองเท้าฉันสิ ได้มากกว่า5,000อีกแน่นอน มามามาทุกคนชนแก้ว
วันนี้วันอะไรเนี่ย ทำไมแกถึงชวนพวกเราออกมากินขนมเนี่ย
เออใช่ กว่าจะได้เจอแกนะ ยากเหลือเกิน นัดแล้วนัดอีก เลื่อนนัดไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ก็ละ จนมาวันเนี้ย
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรหรอก คือ เมื่อวานเงินเดือนออกน่ะ และก็ได้โบนัสนิดหน่อย ก็เลยอยากชวนพวกแกมากินขนม
แล้วได้มาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่เยอะหรอก 5,000 เอง
หอย ใช้ได้เลยนะเนี่ย
ใช้ได้ <laughs> ใช้ได้ตรงไหนอ่ะ ได้แค่5,000 บาทเอง ซื้อรองเท้าฉันข้างนึงยังไม่ได้เลยอ่ะ เออออน เอางี้ไหม เธอมาทำงานขัดรองเท้าฉันสิ ได้มากกว่า5,000อีกแน่นอน
แคท รวยมากใช่ไหม แคทรวยขนาดนี้ แต่ทำไม ไม่เคยเห็นแคทเลี้ยงข้าวพวกเราสักครั้งเลยล่ะ
เออ ก็แหม ในกลุ่มเราเนี่ย ก็มีตานั่นแหละรวยสุด ถ้าฉันเลี้ยงก็เหมือนกับว่าฉันหักหน้าตาลไง
โอเค งั้น วันนี้ตาลให้เกียรติแคทโชว์พาวเต็มที่เลยนะ มื้อเนี่ย แคทจ่ายนะ โอเคไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องพูดแล้ว วันนี้ฉันชวนพวกแกมา เดี๋ยวฉันจ่ายเอง กินเต็มที่เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ อ่ะ เมนู สั่งเลย
มาเดี๋ยวฉันสั่งเอง จะกินอะไรดีนะ
ทุกคนอิ่มยังอ่ะ ถ้ายังไม่อิ่มสั่งเพิ่มเลยนะ
พอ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 อิ่มแล้ว ตีละอิ่มยัง
ฉันก็อิ่มละ
งั้นเช็คบิลเลยนะ น้องคะ เช็คบิลค่ะ
ค่ะ ทั้งหมด 1,390 บาทค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ออน ออนเองก็หาเงินมาด้วยความยากลำบาก เดี๋ยวพวกเราแชร์ค่าอาหารกันเนาะ
เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
เฮ้ยตกลงตามนี้นะ ตกคนละ350โอเค ออน ของตาลกับตีโอนเรียบร้อยแล้วนะ ตาแคทละ
เออพอดีแบตโทรศัพท์ฉันหมดอะไว้ฉันกลับบ้านเดี๋ยวฉันโอนให้นะ
เดี๋ยว ตาลมี power bank รีบโอนซะแล้วค่อยกลับ โอนยัง
แป๊บหนึ่งโอนละ